ที่สนามกีฬาการเคหะชุมชนสมุทรปราการ ถนนสุขุมวิทกิโลเมตรที่ สามสิบ นายสมชัย ชาวพฤติพงศ์ผู้ช่วยผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ เป็นประธานเปิดการแข่งขัน มหกรรมกีฬาต้านยาเสพติด ในชุมชน มีการแข่งขันการประกวดเชียร์ลีดเดอร์ จากเยาวชนในชุมชน เข้ามาประชันความสามารถ หลังจากนั้นมีการแข่งขันฟุตบอลจาก สิบเอ็ด ชุมชน โดยทีมฟุตบอลที่ชนะเลิศได้แก่ ทีมฟุตบอลจากการเคหะชุมชนบางพลี รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ ทีมบ้านเอื้ออาทรแพร่กษา รองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ บ้านเอื้ออาทรบางพลี ซึ่งทางการเคหะแห่งชาติจัดทำกิจกรรมขึ้นเพื่อสร้างความสามัคคี การมีส่วนร่วมในชุมชน ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญในการอยู่ร่วมกันในสังคม ที่จะร่วมกันทำความดีและช่วยกันแก้ไขป้องกัน สิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชุมชนที่เราอยู่อาศัย โดยเฉพาะปัญหาของยาเสพติดในชุมชน สำนักข่าว พี เอ็น เอ็น News รายงาน